สวัสดีครับ ร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ใครจะติดต่อซ่อมมือถือหรือว่านาฬิกาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ติดต่อที่ Facebook นะครับ ชื่อตามนี้เลย โอเค มาดูข้างในกันนะครับ ตัวนี้ในคลิปวิดีโอเป็น amazfit T-Rex 2 นะครับ 2 2 นะ ไม่ใช่ตัวแรกหรือว่าตัวโปรนะครับ AZ นี่โมเดลมันนะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องลูกค้าส่งมาเนี่ย เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดใช้งานไม่ได้ แล้วพอแกะดูข้างในนะครับ มันก็มีความชื้นนะ มีความชื้น มีบางจุดช็อตนะครับ ก็ซ่อมไปในจุดที่ช็อต แล้วตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ หรือใครที่สนใจที่จะเปลี่ยนแบตนะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ อาการชาร์จไม่เข้านะครับ หรือว่าอาการเปิดไม่ติด หรือว่าอยากเปลี่ยนแบตนะครับ ติดต่อมาที่ Facebook ได้เลย มาลองทดสอบกันดูนะครับ อันนี้ปุ่มดาว กดได้นะครับ ปุ่มอัพครับ กดได้นะครับ back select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  นะครับ กดได้นะ โอเค อันนี้ระบบสัมผัสนะครับเนี่ยซ้ายขวาเนี่ย บนล่างนะครับ มีตั้งปลุกไว้ด้วยนะ ลูกค้าตั้งปลุกไว้ แล้วมันก็แจ้งเตือนทั้งวันเลยนะครับ เลื่อนได้นะครับ นี่ใช้งานได้นะ ตรงนี้นะครับ โอเค ดูการชาร์จกัน อันนี้ลองชาร์จแล้วนะครับ ก็ชาร์จได้นะ ชาร์จเข้าชาร์จเต็มเลยนะครับ ชาร์จให้ลูกค้าเต็มร้อยละ ที่ร้านก็จะเช็คให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ เช็คปุ่มนะครับ เช็คการชาร์จ เช็คระบบสัมผัส เครื่องไหนที่มาแบบเปิดไม่ติดอย่างเงี้ยครับ ก็จะเช็คให้ แล้วก็จะถ่ายคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูนะครับ ไม่ต้องจ่ายเงินก่อนนะครับ ให้ดูคลิป แล้วค่อยโอนเงิน ประมาณนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เขียนไว้แล้ว ก็ติดต่อตามช่องทางนี้เลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับ